พระรวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของปู่07วันพุธที่9เมษายน2568มาเบิ่งผลมือวันจันทร์เห็นบ่พี่น้อง เลขบนมันออก159เลขล่าง81เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ก็ส่งมาให้แล้วพี่น้อง ปู่ก็ส่งมาให้แล้วเอาพี่น้องเฮากะ มาเบิ่งน้ำกันเลขปู่เข้าตัวกลับเนาะพี่น้อง8118เลขปู่ก็บ่ได้ปักหลักเนาะพี่น้องกับบนล่างไปกลับ ก็คือเข่า8118เนาะพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องเห็นบ่ ของปู่07โอ้มันล่มอันนี้พัดลมเด้อพี่น้องเด้อ ปิดกับบ่ได้มันฮ้อนพี่น้องว่ากันเนาะเสียงดังวึนๆนี่มันบ่แม่นฝนเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นฝนอันนี้เสียงพัดลมพี่น้องมันฮ้อนปิดบ่ได้ แดดก็ฮ้อนบาดนี้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งแย่งเจ้าของนำเด้อดูแลสุขภาพนะ แดดฮ้อนอากาศเปลี่ยนแล้วฮ้อนแล้วพี่น้อง ของปูนี่เห็นบ่ เลขวิ่งนี่0กับ1ปูไปเน้น0ผลเข่าตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะเข่าตัวร่อง เห็นบ่เข่า1ตัวร่อง ส่วนจับคู่ก็คือเข่า8118ตัววงกลมนี่แหละพี่น้องนี่ เข่า8118นี่ เห็นบ่ เข้า8118เด้อ ของปู07นี่เห็นบ่ เลขบนมันออกหาเก้าของปูเป็น29นะพี่น้อง เอา เข้า8118เข้าล่างพี่น้อง เสียงพัดลมมาดังแห้งเลย ดังเวิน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  อ่ะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมันฮ้อน เอาพี่น้องเฮาเขียนแล้วแล้วจังเบิ่งกันชัดๆเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ9เมษายน68โอ้ปิดก่อนพี่น้อง ปิดซะก่อนถ้าพัดลมฮ้อนก่อนโอ้ พอดอกพี่น้องมันดังแห้งพอด เอา อ่ะพี่น้องมานับกันบัดนี้ ลาว ลาวพัฒนาปู่07มาโตะก็ได้ วิ่ง บน ล่าง โอ้ปิดพัดลมอย่างดูออกระบาดนี่ อย่างดูซึมแล้ว0 2ปูเน้นให้0เด่นที่0 48 28 38โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ทบาดเลย40 20ก็มานำกันได้ตัวนี้ คู่จับคู่ให้ละพี่น้อง0220บนล่างไปกลับคือเก่าละ คู่จับให้แล้ว30 49 29 39 9คู่บนล่างไปกลับพี่น้อง9คู่บนล่างไปกลับ ตัวนี้เน้นที่ศูนย์แล้วพี่น้องนี่ เพราะว่าปูเน้นที่ศูนย์ ติดซองที่เป็นตัวกันร่อง9คู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเอ้ย9คู่บนล่างไปกลับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้เดี๋ยวขีดทวนลาวพัฒนาปู่07วันพุธที่9 เมษายน 2568บนล่างปูให้วิ่งรูด0กับ2เน้น0เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่นี่ก็48 28 38 40 20 30 49 29 39ปูเน้นติด0นะพี่น้อง40 20 30นี่พี่น้องอย่าลืม บนล่างกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอาที่นี่มาเบิ่งลายมือของปู ลายมือปู่07นี่แหละพี่น้องโอ้ย โทรศัพท์ห่อนกับเต็บัดนี่ เนาะ นี่ลายมือปู่07เด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่เนาะโทรศัพท์ห่อนกับเต้นบัด เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกระจัดขัดกระพานนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
เอาพี่น้องเฮามาทวนกันอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่ 07วันพุธที่ 9
พี่น้องเนาะ กราบขอบคุณปู่ 07 หลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา
วันพุธที่ 9 เมษายน 2568บนล่างวิ่งรูด
ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมาน รวยๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้ทุกคน เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
บนล่างวิ่งรูด0 กับ2 ปูเน้นที่0เด้อพี่น้องเด้อ
กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เด่นที่0 เน้นที่0ส่วนจับคู่นี่ก็48 28 38 40 20 30 49 29 39ปูเน้นติด0เด้อพี่น้อง40 20 30ตัววงกลมเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ เห็นบ่ มันจันทร์มื้อคืนนี่ ปูให้18มันออก81ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อเอา แคปหน้าจอครับผม ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่07ได้หลายที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานรวยรวยเฮงเฮงปังปังกัน สู่ผู้สู่คนเด้อ เอาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม